สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะสวัสดีผู้ลุงแม่ป้าอาวอาหน้าบ่าวผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมาพอกับผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับหนุ่มสกลโคตรโก้พี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวอีกแล้วครับพี่น้องครับได้เป็นเมนู ลาบปลาดุกพี่น้องลาบปลาดุก ลาบแห้งๆแซ่บๆพี่น้องครับแล้วก็นี่พี่น้องที่เด็ด ขัวแมงซอนพี่น้องขัวจีซอนครับผมแซ่บๆอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆน้ำผมลาบปลาดุกครับผมแล้วก็ขัวแมงจีซอนหอมๆอีกคือเก่าครับผมจากอีสานบ้านเฮาคือเก่าครับผมเป็นเมนูแซ่บๆคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับแกมกับบักแตงกับบักกันแลดิดนี่แหละพี่น้องครับบักถั่วน้ำเนาะแซ่บๆน้ำผมคือเก่าครับพี่น้องครับขาดบ่ได้ครับผมเป็นข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าสำหรับเมนูมื้อนี้เป็นมื้อกักโตมื้อที่3ครับพี่น้องครับ แซ่บๆอีกคือเก่าครับผมกะยังบ่ทันมีอาการอีหยังครับผมกะกินข้าวได้แซ่บๆคือเก่าครับพี่น้องครับอ่ะ มาพี่น้องมาก่อนจะไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลเด้อครับผมครับพี่น้องครับ อ่ะ แซ่บๆน้ำกันพี่น้องบาดนี้มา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  โอ้ยพี่น้องเอ้ยลาบปลาดุกแซ่บๆแล้วพี่น้องครับเก่าแล้วครับสำหรับหนุ่มสกลแล้วจัดให้คือเก่าครับไม่มีปัญหาครับผมพี่น้องครับคำใหญ่ๆคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ขออนุญาตยุบเด้อพี่น้องครับใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องครับมาพี่น้องแซ่บๆน้ำผมครับผม พี่น้องเอ้ย หัวแมงซ้อนพี่น้อง แซ่บครับ อันนี้แมงซ้อนหมูเพิ่นมาให้ครับ เพิ่นมาให้จะโดนอะไรล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวผมใส่ตู้เย็นแบบ ก็เลยมากิน หัวแมงจีซอนพี่น้องแซ่บๆด้วยครับ บ่ได้หากินง่ายเด้อพี่น้องเด้อ เมนูนี่ ลาบเองครับปลาดุกครับ หอมข่าพี่น้อง ช้อนไข่เต็มท้อง คักๆพี่น้องเลยมาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ไกลอยู่ไกลผ่านไปผ่านมามากินนำผมครับพี่น้องครับแซ่บๆนำกันครับ พี่น้อง ยุบคำใหญ่ๆเลยพี่น้องบ่ได้ย่านเบิดครับเบิ่ง พี่น้องเอ้ย ปลาดุกกับใบย่างพี่น้อง ย่างให้สุกแล้วก็ เอาเนื้อปลาดุกไปสับให้ละเอียด แล้วค่อยมาลาบพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ พี่น้องเอ้ย แซ่บดีพี่น้อง จีซอนไข่ๆครับ แดดมันโดนแบบนี้บ่แซ่บพี่น้องก็เลยเอามาขัวกินครับมื้อนี้ ให้พี่น้องได้เบิ่ง กับลาบปลาพี่น้อง กับข้าวคั่วหอมๆพี่น้องเอ้ย ทำยังไงครับ กินข้าวอิ่มนี่ก็ อบสมุนไพรต่อพี่น้องบ่ได้ไปไสเลยครับ อบสมุนไพรอยู่เบิดมือพี่น้องเอ้ย กักตัว เฮาก็บ่รู้ว่าเฮามีเชื้อหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ออกไปไสมาไส กักตัวอยู่ ในห้อง แล้วก็อบสมุนไพรครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อหลัง แล้วผมเฮ็ดจังไดอบจังไดมีสมุนไพรอิหยังแหน่ เพื่อ มื้อหนึ่ง มันจำเป็นต้องได้ใช้ครับพี่น้อง ก็คือสมุนไพรสูตรนี้ บ่จำเป็นต้องว่า เป็นโควิดพี่น้อง จังมาอบบ่แม่น เฮาบ่เป็นเฮาก็อบ ป้องกันไว้เป็นภูมิไว้พี่น้องคือว่า มันช่วยได้อีหลีพี่น้อง คนที่เพิ่นเป็น เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้ เพราะว่าเมื่อมันเป็นปุ๊บแล้วจะได้ไปหาหมอนอนโรงพยาบาลเลยเด้อพี่น้องต้องรออีกครับ รออีกเป็นอาทิตย์ ก็คือ สมุนไพรสูตรนี้ ใช้ได้แน่นอนครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้ออื่นผมจะเฮ็ดให้เบิ่งครับ ผมจะเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่ง มันช่วยเราได้ในระหว่างที่เรารอครับพี่น้อง ถามว่ามันดีขึ้นบ่มันดีขึ้นพี่น้อง ผมก็เอามาจากประสบการณ์ที่เพิ่นผู้เป็นก่อนเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ มาบอกต่อกันพี่น้องเพื่อมื้อนึงมันจำเป็นต้องได้ใช้ ก็บ่อยากให้ผู้ใดได้ใช้หรอกครับแต่ว่าถ้ามื้อนึงมันจำเป็นต้องได้ใช้เราก็ต้องเฮ็ดครับ มาพี่น้องแซ่บๆ เมนูช่วงนี้ก็อาจสิประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับเพราะว่า ผมกักตัวอยู่ครับผมไปตลาดบ่ได้เลยครับ ไปตลาดบ่ได้เลย อันนี้ก็คือที่ผมมาเฮ็ดนี่ก็คือของที่ผมมีในตู้เย็น ที่ผมซื้อมาตุนไว้ ถ้าเบิด ในนี้ก็ บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดครับพี่น้องต้องหาคนไปซื้อให้ครับเพราะว่าผมอยู่คนเดียว อาจจะได้ใช้เพิ่นไปซื้อให้ ถ้าบ่ได้ไปซื้อก็บ่มีแนวกินแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งล่ะครับพี่น้องเอ้ย จังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมเด้อครับ แซ่บพี่น้องลาบปลาดุกครับ เข้ากันดีครับกับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดง่ายๆครับ เฮ็ดเดียวกันคือยังเฮาลาบเป็ดลาบไก่เนี่ยพี่น้อง อิ่มพี่น้องแซ่บครับ อย่าลืมนะพี่น้องนะอยากกับไปลองเฮ็ดกินเบิ่งครับแซ่บๆ เมนูอีสานบ้านเฮานะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็เป็น ลาบปลาดุกกับคั่วแมงจีซอนพี่น้องเนาะแซ่บๆน้ำผมอีกคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ เอา อิ่มครับพี่น้องบาดเนี่ย บ่มีหยังคือเก่าครับพี่น้องสุดท้ายก็ฝากพี่น้องไว้เด้อครับพี่น้องเบิ่งแล้วมากก็กดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับการกระทำใดวาจาใดของหนุ่มสกลเนาะครับเนาะบ่สุภาพหนุ่มสกลขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับผมแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามเด้อครับเด้อเขามาคอมเมนต์เขามาเบิ่งคลิปเนาะครับเนาะเอ้าจังใดก็ขอขอบคุณหลายๆครับผมพี่น้องครับถ้าบ่ได้พี่น้องหนุ่มสกลก็โอ้ยจักสิเฮ็ดจังใดครับพี่น้องครับก็เป็นกำลังใจให้ผมเนาะครับเนาะเอ้า มื้อนี้หนุ่มสกลลำลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ